สวัสดีค่ะ ชื่อสีตาวิลิมนันทลักษณ์ ชื่อเล่นชื่อมินนี่ค่ะ ปัจจุบันเรียนอยู่ที่อักษรอินเตอร์จุฬาบาลักค่ะ เป็นนักกีฬาแข่งรถค่ะ ตอนนี้แข่งรถในญี่ปุ่นอยู่รายการ Kyojo Cup เป็นรถฟอร์มูล่าสี่ค่ะ เอ่อคุณพ่อค่ะ ก็ตอนแรกคุณพ่อก็แบบบังคับให้ไปลองอย่างนี้แล้วพอหนูได้ไปลองหนูก็ติดใจ ในอนาคตก็อยากไป เอฟ วัน Academy ให้ได้ค่ะ ก็น่าจะเป็นเป้าหมายสูงสุดแล้วค่ะ ก็ดีใจที่กีฬาแข่งรถตอนนี้กำลังเป็นที่น่าสนใจค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็แบบไม่ได้มีคนสนใจมาก ในไทยตอนนี้ก็มีแบบมีนักแข่งหญิงเพิ่มขึ้นมามากเรื่อยๆขึ้นทุกปีค่ะ ก็ดีใจค่ะ ก็หวังว่าถ้า เอฟ วัน มาจัดจะมี เอฟ วัน Academy มาเป็น Support Race ด้วย เราจะได้เป็น Wild Card ให้ได้ ค่ะ ฝากติดตาม ไอ จี ได้เลยค่ะ แอท มินิสิตาวีค่ะ